As you slide past an enemy, use your sword to deliver a killing blow.
อ๋อมีการ ฝึกวิชากันนิดหน่อยนะครับ ก็คือการให้สไลด์ไปที่คู่ต่อสู้แล้ว จัดการ เชือดครับอ๋อ
Good, keep going.
ไอ้ต้องมีระยะนิดนึง
Yes, that's it.
อีกทีสิ โอเค
Excellent, Shao. Your training is almost done.
ยอดเยี่ยมมากชาวหมดแล้ว หรือยัง
Leap through the air and plunge your sword deep into your enemy.
อ๋อมีอีก ให้กระโดดไปที่ อ๋อ ให้กระโดดใส่แล้วก็ เชือด
Try again.
อย่างยากอยู่แฮะ
You can do better, Shao. Let's go again.
ทำไมกดไม่ออก อีกทีสิ โอเค
Excellent work. Keep it up.
ขออีกทีสิ
Perhaps the heat of battle will sharpen your wits.
อ๋อพาได้ 3ที
The lesson ends here.
His body is still warm. The assassin cannot be far.
Shall we search the docks, Master Chuju?
The assassins claim they protect the innocents. Let us show them that their actions have consequences. Arrest everyone! Burn all the ships to ashes and find me the assassin!
สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งใน part 5นะครับ ชิวจูนะครับหนึ่งในกลุ่มเสือใหญ่เมื่อกี้ได้พบศพเดยองนะครับ จึงโกรธแค้นไปอย่างมากแล้วได้ทำการเผา ท่าเรือและเรือทั้งหมดนะครับ เพื่อไม่ให้ชาวจุนได้หลบหนีนะครับ โอเค รอบนี้ก็ไม่มีอะไรให้วิ่งไปให้ไวที่สุดนะครับ
The Templars are going to burn this place to the ground.
ไปกันเถอะ
I need to get out of here. Fast.
โอเคสำหรับ part นี้ก็วัดกันที่ ไปให้ไวที่สุดนะครับ อ้าว มาเลยตกน้ำ <laughs> เกือบตกน้ำก่อน ทำยังไงก็ได้นะครับ
杀光所有人！
โอเค โอ้โห เรือพังแล้ว เรือพังแล้ว โอเค ไปกันต่อครับ ใช้จะไม่ค่อยมีปัญญาอะไรมากครับ ส่วนใหญ่ก็คือ เอาพลาด โอ้ ฝึกมาอย่างเทพเลยเมื่อกี้ เอาไป ไปต่อ ไปต่อ ชึบ โอเค เอาใหม่ มีให้ลองใหม่ แต่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพลาด เดี๋ยวเขิน ไปกันต่อครับ เอาละ ตอนนี้ วิชาใหม่ อ้าว พลาดอีกแล้ว โอเค โอเค ไปกันต่อ ตรงนี้แหละ โอเค ฟึบ อ๋อ ต้องรักษาระยะดีๆเนาะ โอเค ไปกันต่อครับ เอ้ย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 รีบไปรีบไปรีบไป ไฟตามมาแล้ว ไฟตามมาแล้ว Mission Impossible เดี๋ยวก่อน ขออีกนิด โอ้โห เกือบไปเกือบไป
把所有地方都烧成灰烬。
โอ้โห ไฟไล่ ไฟมาแล้วพี่ หนีครับ หนีเถอะ นี่มัน ยิ่งกว่า Mission Impossible อีก เอ้ยเอ้ย โอ้โห อะไรเนี่ย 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 โอ้โห เอาแล้ว ไปก่อนแล้ว ไปก่อนแล้ว โอ้ย เกือบไป อ๋อ เสาหัก เสาหัก มีการหนึ่งตัว เอ้ย ยังจะมาส่องอีก อ้าว กระโดดพลาด เอาอะไร ได้เหมือนกัน ไปกันต่อ จริงไม่ต้องฆ่าก็ได้นะครับ อ้าว ไปละ รีบดีกว่า เอ้ย โอ้ เกือบ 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 ทางนี้ ทางนี้ โอเค โอ้ย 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 โอเค เอ้ย เดี๋ยว มีของให้เก็บนิดนึง จะตายไหมเนี่ย โอเค ไม่ตาย รีบหนีครับ ชักระเบิด เอาไปต่อ โอ้โห เสียงระเบิด เอ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อ๋อ ฆ่าเลยดีกว่า ฆ่า อ๋อ กระโดดได้เลยเหรอ โอ้โห ได้ครับ ได้ อ๋อ ทางนี้ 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 อ้าว ตกน้ำเฉยเลย ชุบ โอเค ไปกันต่อ เอ้ยไฟมาทางฝั่ง ไปดิครับไปดิครับ วิ่งครับวิ่งวิ่ง เกือบไปเกือบไปได้เหมือนกันได้ โอ้โหฉากนี้ต้องสไลด์ ไม่ทำก็ตาย ยังไงต่อยังไงต่อ โอ้โห นี่ก็ Mission Impossible พลาดไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยไฟมาละ โอ้ยไฟตาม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  รีบหนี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  โอ้โห บาดเสียวสุดๆอ้าว อ๋อ โอ้จบกันไปแล้วนะครับกับด่าน5นะครับวิ่งหนีกันให้สุด5นาทีโอ้ยังเป็น speedrunner อยู่โอเคครับตอนนี้ก็ขอบคุณมากฉากนี้มันจะมายากก็ยากง่ายก็ง่ายนะครับ วิ่งหนีอย่างเดียวเลย โอเคผมจบ part 5ไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ ใครชอบถูกใจก็ฝากไลค์ฝากแชร์แล้วก็เจอกันอีกที part 6นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ